คาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตาลามจังหวัดชัยนาทนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุปฏิปันโนพคะวะโตสาวะกะสังโคสังฆนะมามิ อิติสุกโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรมามะอาอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุกโตชุตินโโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรมามะอาอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินโโรนะโมพุทธายะ ณสิวังพรมมามะอาอุอย่าอดอย่ายากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครสาธุสาธุสาธุ